ตัวเจ้า
สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด
ว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที สุดท้ายวาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่หาคนเคียงคงจะควงน้อง จอพี่จอมันคนจอจัดพัดมา กระเป๋าช่วยลงยาวคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้องโอ้เจ้าตัวเจ้า กับแฟนน้องยาว อย่าลืมนะ ส่งน้องถึงเรือนด้วยลมใจ ว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด
อภัยเกิด
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที สุดท้ายวาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่หา คนเคียงคงจะควงน้องก่อนที่จอดมันคนจอดจากพัดมา
คนเคียงแล้วคนจะ
กระเป๋าช่วยลงยาวคุ้มค่า การดาพี่เข้ามาอยู่ด้วย
เบลเบลอะเอาไปหนึ่งหัวใจ ไม่นานมาแล้วจะหายอีกแล้ว หายทุกวันเลย
ขอบคุณครับ
หายเก่ง
จบกันไปนะครับผมอีกหนึ่งช่วงความสนุกสนานกันด้วยนะครับให้เดี๋ยวพักผ่อนดื่มน้ำดื่มท่ากันซะก่อนนะครับ
บอกพี่นันนี่มีเมื่อกี้มาเห็นมีกุ้งขายด้วย ตรงนั้นอะ น่ากินมาก
อย่าลืมแล้วกันนะครับผมก็สามารถซื้อของกินของใช้ในเวียงงานกันได้นะครับวันนี้มีของกินของใช้มากมายเลยนะครับมีแต่ของ
ทำหน้าดิ ไม่อยากกินใช่ไหมไม่อยาก
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ไป
เดี๋ยวรอบนี้ให้คุยกับกาฟิลแล้วกันนะคะนานๆมาทีกาฟิลเอานานๆมา
ร่วมอุดหนุนกันได้นะครับผมค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ ห้ากันแล้วนะครับผมเป็นค่ำคืนรองสุดท้ายนะครับผมผม
แรงมาก
คืนนี้เหลืออีกหนึ่งค่ำคืนนะครับผมเป็นหน้าที่ของทีมงานของมังคุดเพชรโปรโมชั่นด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงาน
สวัสดีค่ะ หนูมาแล้วนะคะวันนี้
นารำนะครับผมทอพงวงเพชรแล้วก็ขวัญใจสังคมนะครับผมก็เลยสามารถเข้ามา
หนูมาแล้วนะคะพี่
ร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวเราต่อไปนะครับผมมี จดหมายน้อยนะครับผมเขียนมาว่าขอให้เจ๊พีทเต้นม้าย่องนะครับผมชุดแม่ค้าร้านผัดไทยของวัดนะเจ๊โอ๊ขอนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้เจ๊พีทขึ้นมาร่วมสนุกในรอบนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เพลงม้าย่องเล่นเพลงที่สามนะครับผมเดี๋ยวขึ้นมาร่วมสนุกกันก่อน
สวัสดีค่ะพี่นัน
นะครับผมเดี๋ยวขอมาเพลงเดียวเดี๋ยวไว้ให้แก้เต็มรอบเลยแล้วกันนะค้รับผม
หนูมาแล้วหนูกลับมาแล ว
หกผลงานเพลงกันเลยนะครับผมถูกถูกตกต้องแล้วนะครับผมก็สามารถร่วมทำบุญได้เช่นเคยด้วยแล้วกันนะครับผมด้านหน้านะครับมีบาทสองลูกนะครับผมให้ร่วมทำบุญกันได้นะครับนำเงินใส่ในบาทได้เลยนะครับร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับอ่ะรอบนี้มาสนุก
มาแพร่เชื้อนะคะ